แต่ก่อนอื่นวันนี้มาเรื่องดิไอคอนกรุ๊ปก่อน ขออนุญาตชี้แจงคุณผู้ชมนิดนึงแก้ไขนิดนึงคือเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของทนายบอสพอนะฮะทางด้านของทนายวิทูลเก่งงานเนี่ยบอกว่าจะดำเนินคดีสามคน คนแรกเป็นพิธีกรคอควายเอาพูดกันไม่อ้อมค้อมฮะนั่นก็หมายถึงคุณเคนโด
ค่ะ
คนที่สองที่เราบอกเป็นพิธีกรปอปาขออภัยนะฮะจริงๆแล้วคือแม่ข่ายท่านหนึ่งฮะเป็นแม่ข่ายปอปา
อ๋อ แม่ใจหายแวบเลยพิธีกรปอปานี่มี
ฮะ
คุณอ่ะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะแม่นะคุณปนัดดาหนึ่งแล้วพิธีกรปอปาเป๊กว่าก็มีคนนึงก็คือเป็กกี้นี่แหละก็เสียวสันหลังเลยอ่ะ
แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่พิธีกรพิธี
อ่า
แม่ข่ายปอปาท่านเนี้ยเคยบอกรายการโหนกระแสให้ข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ฮะคุณผู้ชมคนคนนี้
ค่ะ
เป็นภรรยาของอัยการท่านหนึ่ง
อืม
อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะพอรู้แล้วนะฮะคนสุดท้ายเป็นอัยการแต่ไม่เกี่ยวข้องกับแม่ข่ายปอปานะฮะอัยการท่านนี้เมื่อวานเราบอกไปแล้วเป็นอัยการชื่อดังมาเคยออกรายการที่ Mono ยี่สิบเก้า ฮะเคยออกรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดของคุณเอกนนทกิจฮะและเคยและคุณผู้ชมบอกเลยถ้าผมพูดชื่อไปหรือพี่เป็กกี้พูดไปเพราะว่าพี่เป็กกี้ก็เคยเจอเพราะว่าท่านก็ไปออกรายการบันเทิงรายการเยอะแยะมากมาย
เอาเหรอ
ท่านก็เป็นคนให้ความเห็นในคดีนี้ซึ่งทนายบอสพอบอกจะดำเนินคดี
ค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงท่านนี้ฮะพรีเซนเตอร์คอควายเพราะวันนี้ฮะปรากฏหลังจากเมื่อวานโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวานสื่อหลายสำนักไปสัมภาษณ์วันนี้นี่ฮะคุณเคนโดเกรียงไกรมาศพุทธสุนทรไปที่สอบสวนกลางเลยไปพูดกับนักข่าวเลยฮะบอกเลยเอาจริงๆถ้าผมผิดอะป่านี้ตำรวจต้องแจ้งความผมไปแล้วสิยังไม่เล่าอะไรมากไปฟังเสียงคุณเคนโดที่สอบสวนกลางวันนี้ก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
เลยยืนยันนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องในลักษณะของกฎหมายเลยนะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องในการพฤตินัยนิตินัยนะฮะไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเพราะว่าผมเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่แล้วถ้าเกิดว่าผมเกี่ยวข้อง ตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาผมก็โดนรวบไปแล้วใช่ไหมครับพี่ๆผมก็น่าจะโดนรวบไปแล้ว
ผมก็น่าจะโดนรวบไปแล้วแต่คุณผู้ชมด้วยความเคารพทนายบอสพอเดี๋ยวค่อยอธิบายตรงนี้ฮะเพราะวันนี้ทนายบอสพอยืนยันเหมือนเดิมบอกว่า พี่เคนโดพี่ก็มาก่อนพี่กันกันตาถาวร
ค่ะ
พี่ก็ได้ส่วนแบ่งเหมือนที่คุณกันกันตาถาวรเขาได้
เอาละสิ
แต่ว่าฟังคำชี้แจงจากคุณเคนโดก่อนฮะคุณเกรียงไกรมาศพจสุนทรวันนี้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเลยฮะเพื่อยืนยันเลยบอกว่าเอาจริงๆผมเนี่ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์แน่นอนและรายได้ต่อเดือนน่ะผมได้น้อยกว่าตอนที่เป็นผู้ประกาศข่าวอีกซึ่งไม่ถึงเดือนละ
อืม
สามแสน บาทแต่ช่วงนี้ตัวเลข สามแสน บาทนี่มันมันเป็นตัวเลขที่มาจากรายได้ของทนายตั้มที่คุณอ้อยว่าจ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ยืนยันเลยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับการกระทำความผิดของบริษัทดิไอคอนแน่นอนเพราะถ้าผมทำผิดจริงตำรวจต้องจับผมไปตั้งนานแล้วสิ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากการที่ตนเปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ขณะนี้เนี่ยในส่วนเฉพาะของคุณเคนโดเนี่ยมีผู้เสียหายมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยรายฮะรวมความเสียหายเฉพาะในส่วนของคุณเคนโดเนี่ยคือสิบกว่าล้านบาทซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้คุณเคนโดบอกว่าก็ได้มอบให้กับตำรวจและก็ถูกบรรจุเข้าอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้วส่วนการที่ทนายบอสพอออกมาพูดถึงคุณเคนโดคุณเคนโดบอกเลยเอาจริงๆไม่แปลกใจเพราะด้วยความเคารพพี่เป็กกี้เมื่อวานนี้
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย Digital footprint ของจริง
อืม
มีคนไปหยิบคลิปคุณเคนโดสมัยที่คุณเคนโดยังทำงานกับบริษัทดิไอคอน แล้วอธิบายเนี่ยคลิปนี้เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกเลยบอกว่าทำไมผมถึงมั่นใจถึงมาทำงานกับบริษัทดิไอคอน เพราะว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องอะไรต่างๆ ซึ่งคลิปเนี้ย นี่คือ digital footprint อย่างหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
แต่ว่าทางฝั่งของคุณเคนโดบอกว่าผมน่ะไม่แปลกใจหรอกที่ผมเนี่ยจะถูกกล่าวหา เพราะว่าตอนเนี้ยตนอยู่ฝั่งเข้าข้างผู้เสียหายฮะรวบรวมผู้เสียหาย ซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดิไอคอนเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนคลิปที่ตนเนี่ยเคยชื่นชมดิไอคอนเคยเป็นคลิปต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คุณเคนโดบอกอ้าวก็ใช่สิ ก็ตอนนั้นผมยังทำงานร่วมกับบริษัทดิไอคอนอยู่ แต่ตอนนั้นดิไอคอนอ่ะเขายังดำเนินการอย่างถูกต้อง ไม่มีผู้เสียหาย แต่พอตัวเองทราบว่าธุรกิจของดิไอคอนเนี่ยไม่ถูกต้องเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ ตัวเองตัดสินใจลาออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยที่เห็นชัดๆก็คือ คุณเคนโดบอกว่าก็บริษัทบอกว่าไม่ให้ตัวแทนเนี่ยสต็อกสินค้ามากจนเกินไป
ค่ะ
และช่วงนั้นปี หกสี่ เป็นช่วงโควิด สิบเก้า มาตรการต่างๆ พี่เป๊กคงจำได้ การทำรายการยังยากเลย ออกคอนเสิร์ตก็ยาก
ยากมาก ค่ะ
แต่บริษัทเนี่ยคุณเคนโดบอกตอนนั้นน่ะฝืนจัดการประชุมสัมมนาช่วงโควิด ซึ่งคุณเคนโดบอกผมเตือนพอแล้ว แต่พอไม่ฟังทำให้มีผู้ติดโควิดจำนวนมากจากการจัดงานสัมมนาตอนนั้น จนกระทั่งจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นลง
ว้าว
ก็คือตอนนั้นฮะมีการจัดคาราวานรถหรู หกสิบ คันที่เขาใหญ่ เพื่อเป็นการอวดร่ำอวดรวย ตัวเองก็เลยส่งข้อความไปฮะเพื่อขอยุติความสัมพันธ์ และก็ยุติการทำงานกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปทันทีครับพี่เป็กกี้ครับผม
ค่ะ